มีหลายคนหลายท่านสอบถามดาด้ากันเข้ามานะคะ ทั้งทางกล่องข้อความทางคอมเมนต์บางก็เข้ามาถามทางไลน์นะคะว่ามีสมุนไพรอะไรที่ช่วยบำรุงไตไหม มีสมุนไพรอะไรที่ช่วยบำรุงตับไหม บางคนก็เป็นตับแข็ง บางคนก็เป็นโรคตับอักเสบเรื้อรัง สอบถามกันเข้ามาที่ดาด้าเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ บางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับไต ไตทำงานไม่ดี นี่เลยค่ะ ดาด้าแนะนำให้ใช้สมุนไพรชนิดนี้นะคะ เหตุก็เพราะว่าหาง่าย หาได้ตามพื้นที่ทั่วไป ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อด้วยค่ะ ที่เห็นนี้นะคะก็คือต้นกระเม็ง ต้นนี้เป็นกระเม็งตัวเมียนะคะ จะมีดอกสีขาว พบได้ตามพื้นที่ทั่วไปเลย สรรพคุณเด่นของต้นกระเม็ง ตัวเมียชนิดนี้นะคะ มีงานวิจัยนะคะ พบว่ามีงานวิจัยรองรับนะ และพบว่าในต้นกระเม็งเนี่ยมีสารบางชนิดที่สามารถแก้ความเป็นพิษในตับได้ ช่วยบำรุงตับและก็ช่วยบำรุงไตได้ และก็ยังสามารถต้านการอักเสบได้ทั้งภายในและก็ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรัง ตับแข็งนะคะ คนที่ไตไม่แข็งแรงหรือว่าเป็นโรคไต ลำไส้อักเสบ กระเพาะอักเสบ ถ่ายเป็นมูกเลือด ต้นกระเม็งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้มีสรรพคุณในด้านนี้ดีมากๆเลย โดยนะคะการหยิบจับนำมาใช้ เขาให้ใช้ต้นกระเม็งนะคะ ประมาณสัก1กำมือ เอามาต้มกับน้ำประมาณสัก1ลิตร ต้มด้วยไฟอ่อนๆ พอเดือดแล้วปิดไฟ กรองเอาแต่เฉพาะน้ำ นำน้ำที่ได้เนี่ยเอามาดื่ม เราสามารถใช้ได้ทั้งต้นสดและก็ต้นแห้งนะคะ หรือคนสมัยก่อนนี้มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ต้นกระเม็งตากแห้ง เอามาต้มรวมกับต้นลูกหญ้าลูกใต้ใบตากแห้งนะคะ เอาทั้งสองชนิดนี้เอามาต้มรวมกัน แล้วก็ใช้ดื่ม ก็จะช่วยต้านพิษในตับนะคะ ต้านการอักเสบทั้งภายในแล้วก็ภายนอก ช่วยบำรุงตับบำรุงไต และนอกจากนี้นะคะ กระเม็งยังมีสรรพคุณที่ช่วยบำรุงเลือด แก้โรคเลือดจางหรือว่าโลหิตจางนะคะ แก้อาการซูบผอมซีดเหลือง แล้วก็ยังช่วยแก้อาการหลอดลมอักเสบนะคะ แก้อาการแน่นหน้าอก แก้อาการเกี่ยวกับเรื่องของโรคตานะคะ แล้วก็ยังสามารถช่วยแก้อาการอื่นๆได้อีกหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ก็สามารถใช้ต้นกระเม็งเพื่อบรรเทาอาการต่างๆได้ค่ะ โดยวิธีการข้างต้นอย่างที่ว่ามานะคะ ก็คือใช้ต้นกระเม็งทั้งแบบสดแล้วก็แบบแห้งเนี่ย เอามาต้มกับน้ำดื่ม หรือว่าใช้ต้มรวมกับต้นลูกใต้ใบก็ได้ สรรพคุณที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งของต้นกระเม็งนะคะ ที่น้อยคนจะรู้หรือแทบจะไม่มีใครรู้เลยก็ว่าได้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่ลำไส้ไม่ว่าจะเป็นที่ตับนะคะ หรือมีอาการนะคะ เป็นแผลเรื้อรังลุกลาม รักษายาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในหรือออกมาภายนอกแล้วก็ตามนะคะ โบราณได้กล่าวไว้ว่าให้ใช้ต้นกระเมงนี้ล่ะค่ะนำมาตากแห้งแล้วต้มกับน้ำดื่ม บวกกับการนำต้นกระเมงชนิดสดนำมาตำแล้วพอกทาตรงบริเวณที่มีอาการลุกลามภายนอก แผลเรื้อรังเน่าลุกลามรักษาได้ด้วยต้นกระเมงนี้ล่ะค่ะ หรือถ้าหากว่าใครที่หาต้นกระเมงไม่ได้ อยากที่จะใช้แบบสะดวกสบาย อยากที่จะใช้แบบ สมุนไพรที่มีคุณภาพ ทักโทรถามมาที่ดาด้าได้นะคะ ดาด้าก็จะมีสมุนไพรแบบสำเร็จรูปที่เกี่ยวกับทางด้านนี้โดยตรงแนะนำค่ะ